การคัดกรองมะเร็งตับ ใครบ้างที่ควรตรวจมะเร็งตับ ผู้ที่มีตับแข็งไม่ว่าเกิดจากสาเหตุใดก็ตาม ซึ่งตับแข็งเป็นโรคตับเรื้อรังที่เนื้อเยื่อตับจำนวนมากถูกทำลายอย่างถาวรจนกลายเป็นพังผืด มีลักษณะแข็งกว่าปกติจนตับไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเป็นปกติจึงก่อให้เกิดอาการต่างๆขึ้นตามมา ผู้ที่เชื้อไวรัสตับอักเสบบี โดยพบในเพศชายที่อายุมากกว่า 40 ปี และพบในเพศหญิงที่อายุมากกว่า 50 ปี หรือญาติสายตรงที่เป็นมะเร็งตับ ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีเรื้อรังที่มีพังผืดสะสมในตับมาก บุคคลเหล่านี้ควรตรวจคัดกรองมากที่สุด วิธีการตรวจคัดกรอง การอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบน ร่วมกับการตรวจเลือดเพื่อวัดระดับค่ามะเร็งตับอัลฟาฟิโตโปรตีนหรือ AFP อย่างไรก็ตามควรตรวจคัดกรองมะเร็งตับทุก 6 เดือนถึง 12 เดือน ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวประเทศจีน